คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับ
ไซต์งานนั้นนะเป็น เป็นงานที่ผมรีโนเวทบ้านเนาะนะครับให้กับลูกค้า อยู่ที่นั่นช่างอยู่ที่นั่นหกคนผลปรากฏว่าติดกันหมดเลย นะครับ ผมก็เอาเรื่องราวต่างๆเนี่ย ไปโพสต์ลง Facebook นะครับก็มีคนมาเข้าคอมเมนต์ว่าเกี่ยวกับไสยศาสตร์หรือเปล่า สิ่งที่เรามองไม่เห็นหรือเปล่านู่นนี่นั่นมันก็เลยทำให้ผมแบบเฮ้ย มันจะเป็นไปได้เหรอนะครับมันก็น่ากลัวเนาะ สวัสดีครับนะครับ <coughs> วันนี้เปิดคลิปด้วยอาการที่ว่า ไม่สบายนะครับทีนี้ครับวันนี้ที่ที่มานั่งทำคลิปเนี่ย จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับเพียงแต่ว่า มันเป็นเหตุเขาเรียกว่า มันเป็นเหตุที่น่าคิดนะฮะหนึ่งเลยเนี่ยตัวผมป่วยเนาะตอนนี้ก็ยังป่วยอยู่นะครับ ลูกสาวก็ยังอยู่โรงพยาบาลลูกสาวคนเล็กนะครับลูกชายเข้าก่อน ลูกชายเข้าโรงพยาบาลก่อนแล้วก็ พอลูกชายออกลูกสาวเข้านะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมโพสต์เนาะ คือมีคนนึงมาถามนะครับโพสต์ลง Facebook คืออย่างนี้ฮะผมป่วยบ้านผมเนี่ยสิบกว่าคนป่วยหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานนะครับแม่ ทุกคนป่วยหมดนะฮะคือคล้ายๆว่าเป็นไข้ ติดกันว่างั้นเถอะนะครับคนแรกที่ป่วยนั่นคือลูกชายผมนะครับน้องไม้เนาะน้องไม้ที่ตอนนี้กำลังเรียนก่อสร้างอยู่นะครับ ก็น่าจะติดจากลูกชายนี่แหละเนาะหลายๆคน บ้านนี้นะครับสำหรับหลังเนี้ยบ้านหลังเนี้ยผมอยู่กัน มีอยู่ เจ็ดแปด คนนะครับแล้วก็อีกหลังนึงด้านข้างนะครับจะเป็นบ้านลูกสาวแล้วก็หลานที่ผมทำให้ นั่นอีกหกคนก็สิบสี่ สิบห้าคนติดกันหมดนะครับ แล้วที่มันมันเขาเรียกว่าที่มันพีคกว่านั้นก็คือใช้งานผมใช้งานหนึ่งนะฮะที่อำเภอหนองแคนะครับจังหวัดสระบุรีนี่แหละ นะครับใช้งานนั้นนะเป็น เป็นงานที่ผมรีโนเวทบ้านเนาะนะครับให้กับลูกค้า อยู่ที่นั่นช่างอยู่ที่นั่นหกคนผลปรากฏว่าติดกันหมดเลย นะครับ ผมก็เอาเรื่องราวต่างๆเนี่ย ไปโพสต์ลง Facebook นะครับก็มีคนมาเข้าคอมเมนต์ว่าเกี่ยวกับไสยศาสตร์หรือเปล่า สิ่งที่เรามองไม่เห็นหรือเปล่านู่นนี่นั่นมันก็เลยทำให้ผมแบบเฮ้ย มันจะเป็นไปได้เหรอนะครับมันก็น่ากลัวเนาะนะครับผมก็เลยทำคลิปนะฮะแล้ววันเนี้ยเดี๋ยวเปิดคลิปตรงนี้แล้วเนี่ยผมก็จะไปที่หน้างานต่างๆนะครับที่ไซต์งานวันนี้จะไปสักสามไซต์เนาะ นะครับแล้วที่หลักๆเลยมันมีไซต์ที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีเนี่ยป่วยกันหมดเลยนะครับก็สี่ห้าวันแล้วคนงานผมทีมงานผมเนี่ยนอนซมกันมาตลอดไม่หายนะไม่หายเพราะฉะนั้นผมก็จะเข้าไปดูหน่อย ผมก็เริ่มอาการเริ่ม มันจะเป็นกลางคืนนะครับกลางคืน เช้าขึ้นมาเนี่ยมันถึงเที่ยง อาการไข้ยังมีอยู่นะครับพอหลังจากเที่ยงแล้วเนี่ยทุกวันเลยมันก็จะดีขึ้นนะฮะ ต้องขออภัยนะครับพูดไปทำหน้าตาอะไรแบบนี้ไปเพราะว่ามัน มันภายในมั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 นยังไม่ดีว่างั้นเถอะนะครับเดี๋ยวหลังเนี่ยผมเปิดคลิปแล้วเนี่ยผมก็จะพาทุกคนไปดูไซต์งานต่างๆของผมเนาะนะครับก็ไปดูซิว่ามันมีของจริงไหมทีมงานมันโดนไสยศาสตร์จริงไหมเนาะนะครับจริงแล้วผมว่าไม่น่าจะใช่นะครับหลักๆเลยเนี่ยลูกชายผมเนี่ยเขาป่วย เป็นไข้หวัด เอ่อไข้หวัดใหญ่ก็เอามาติดกันติดผมผมก็ พาไปติดคนงานนู่นนี่นั่นนะครับติดถึงนครปฐมนะครับไซต์งานที่นครปฐมอีกวันนี้ไม่น่าจะได้ไปถ่ายนะฮะสำหรับวันนี้ไม่แน่ ค่อนข้างที่จะไกลเนาะนครปฐมนะครับ นครปฐมที่นู่นมีช่างอยู่สี่คนก็ติดสี่ห้าคนติดหมดนะฮะติดจากตัวผมเองเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเริ่มป่วยจริงแต่ว่า ผมฝืนเพราะต้องทำงานเนาะถ้าเกิดเราหยุดไปอีกคนเนี่ยเพราะทีมงานก็ป่วยกันหมดแล้วถ้าผมหยุดไปอีกเนี่ย มันก็จะคล้ายว่า เอ่อ งานมันก็ไม่คืบหน้ามันก็ไม่รู้เรื่องอะไรเนาะนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยวันนั้นผมเลยดิ่งไปที่นครปฐม ไปกับด้วยครับด้วยที่เราป่วยแต่ว่าอาการยังไม่รุนแรงนะครับ เพียงแต่ว่าไอ้ที่ไปเนี่ยผมไม่ได้เอารถผมไปนะฮะผมไปรถช่างเอ่อเป็นช่างกระจกเนาะเป็นหลานหลานหลานเหมือนกันนะหลานชายเป็นช่างกระจกติดอลูมิกระจกอลูมิเนียมประตูหน้าต่างนะครับ ผมปรากฏว่าหลานก็ติดหลานไปสองคนที่ไปดูงานกันเขาไปวัดหน้างานหลานก็ติดนะฮะหลานติดช่างที่นครปฐมก็ติดนะครับหลานกลับมาตอนนี้ก็ไลน์คุยกันแฟนของหลานก็ติดนะครับ หลายๆคนก็เตือน เขาเชื่อเรื่องไสยศาสตร์แต่ผมคิดว่าเอ่อ เรื่องไสยศาสตร์มันคง ผมผมก็ไม่ได้ลบหลู่นะผมก็ผมผมก็เชื่อนะแต่เพียงแต่ว่าที่มันเป็นมันมันเป็นอย่างนี้เนี่ยผมผมเชื่อว่า โรคภัยไข้เจ็บนะครับมันเป็นโรคติดต่อเนาะไข้หวัดใหญ่ ซึ่งทรมานมากเพราะฉะนั้นนะครับก็แมสเนาะ คนไหนที่เป็นที่คนไหนที่เป็นเอ่อเจ็บป่วยอยู่อะไรอย่างเงี้ยไปอยู่กับคนหมู่มากอยู่กับพรรคพวกอยู่กับเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่แมสดีกว่าเรารู้ตัวเราเป็นอย่าเอาไปเอาเชื้อไปแพร่ให้กับเพื่อนๆเลยนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นก็ ดูแลตัวเองเนาะนะครับก็อันไหนที่มันป้องกันได้นะครับในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะครับก็การใช้ชีวิตก็ใช้แบบอย่างระมัดระวังนะครับก็เดี๋ยวมันจะเกิดเหตุแบบผมเนี่ยซึ่งมัน มันมีอะไรที่แบบว่ามันน่าคิดนะครับหลายๆคนคิดเลยคนอยู่เนี่ยสิบกว่าคนคือเป็นกันหมด นะครับพอเป็นแล้วเนี่ยมันทรมานแล้วแต่ละคนก็เขาเรียกว่าอะไรมันจะช่วยกันไม่ได้ว่างั้นเถอะคือสมมุติว่าเนี่ยอย่างผมเป็นเนี่ยผมก็อยากจะให้ลูกให้เต้ามาให้ดูแลหน่อยเวลาผมเจ็บปวดอะไรแบบเนี้ยเราจะกินเราจะอะไรเดินไปเอาหาของกินไปหายากินอะไรแบบเนี้ยเราก็ไปไม่ได้เนื่องจากที่เราป่วยที่เรานอนซมอยู่พอเราไปไม่ได้เราจะใช้ลูกใช้หลานก็ใช้ไม่ได้ลูกหลานก็ป่วยกันหมดทรมานครับนะครับเพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูไซต์งานผมแล้วกันเนาะว่าไซต์งานต่างๆมันมีเหตุอะไรบ้างเนาะที่ทีมช่างผมได้ป่วยกันหมดเลยไปไปดูกันครับ นะครับก่อนที่ผมจะเดินทางไปถึงเอ่อจะไปไซต์งานนั้นนะครับก็เลยแวะที่คลินิกนี้ก่อนเลยนะฮะคลินิกนี้เนี่ยคือผมรักษาประจำอยู่นะครับผมเป็นโรคเกาต์เนาะโรคประจำตัวคือโรคเกาต์มีอะไรก็จะมาที่คลินิกนี้นะครับ แต่ไม่ไม่สามารถที่จะไปถ่ายด้านในได้นะครับก็เลยถ่ายแค่ภายนอกนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปด้านในก่อนแล้วกันเนาะ อ้าวลุกกินยา พี่ซื้อยามาเนี่ย กินข้าวกันยัง
กินไม่ได้
ฮะ อ้าวเองไข้เลือดออกกันมั้งงั้นนะ เมื่อกี้พี่ไปหาหมอมา ไปกินยาลุกกินยาก่อน โอ้ยแดงก็ตายแล้วมั้งเนี่ย เชิญ ผมซื้อยามาลุกมากินยาก่อนเร็ว กินข้าวได้กันไหม
กินได้นิดนึง
ฮะ
กินได้นิดนึงอยู่
เอ้าแต่ผมกินข้าวได้ ของผมเนี่ยมีการอาเจียนไหม มีการอาเจียนไหมอ้วกไหม คลื่นไส้อะไรไหม
มีเสลียดเสลียดเป็นเลือดเลยอ่ะ
อ๋อนี่เกี่ยวกินยาไม่ของผมกินข้าวได้เขาบอกว่ามันไม่ถึงกับไข้หวัดใหญ่ อาการมันจะคล้ายๆไข้เลือดออกแต่ไข้เลือดออกเลยกินข้าวไม่ได้ อ้วก เลยได้ออกมากินยากัน เอ้ย เป็นไงอาการ กินข้าวได้ไหม เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวออกไปกินยา
อันหนึ่ง
ฮะ
ฉันจะขาดขั้นแล้วแต่เป็นเกียรติขั้นแล้วก็ตัวพวกนี้น่ะแกให้ไอ้มีซื้อยาให้
ยาอะไร
ยา แก้ยอด เอาขึ้น
เนี่ยเดี๋ยวร้านยานี่แถวเนี้ยวิ่งออกไปซื้อเลย หมอเขาบอกแล้วผมจะมาเผื่อเขาบอกว่าแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกัน บางคนแพ้ยาบางคนไม่แพ้ยาเขาก็เลยใจดีต้องไปที่คลินิกกันเอง อันนี้คลินิก
นั่นแหละนั่นแหละ
อันนี้คลินิกประจำผมกินคนละไอ้นี่ก่อนกินคนละเม็ด ได้กินคนละชุดก่อน เป็นไหมเป็นใครเป็นอะไรไหมกินยาดักไว้นะ ทรมานเนี่ยอย่าเป็นเลยทรมาน
เห็นไหมนอนสามวันไม่ลุก
มา
ดูข้าวหุงไว้ตั้งแต่วันแรก
เบี้ยทำอะไร
หุงข้าวไว้แต่วันแรกวันนี้เพิ่งทิ้ง เน่าเต็มหม้อเลยข้าวกินกันไม่ได้
ป่วยการเมืองหรือเปล่า
นี่มันจะการ
กี่คนนะมันกี่คนเนี่ยเดี๋ยว
การเมืองการอะไร ข้าวเต็มหม้อเน่าเต็ม
กี่คนเนี่ยห้าใช่ไหม
ห้าคน
หนึ่งอีกห้า ผมด้วยไงโอ้ไอ้เหี้ยไม่ป่วยร่างกายก็ได้ไม่ไหวอยู่แล้วยังยังจะมานี่อีกตอนนี้ผมกำลังแบ่งยาให้ทีมงานนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้ก็ปรึกษาหมอนั่นแหละเนาะหมอบอกว่าให้พาให้พาช่างไปเขาไม่สามารถที่จะจัดยาให้กินก่อนต้องไปตรวจก่อน แต่คราวเนี้ยด้วยที่เราไม่ไหวแล้วเนาะก็ เบื้องต้นก็จัดไปก่อนคนละชุด นะครับด้วยด้วยเอาเลยออกมาเลยพี่คนละเม็ดคนละเม็ด อ่านพี่อ่านต้องอ่านด้วยนะ
แค่ขวด
หนึ่งเม็ดสามครั้ง
สี่
โอ้นี่เราทาครั้งละสองกี่เม็ดอ่ะ
เราทำครั้งละหนึ่งเม็ดวันละสามครั้ง
อ่ากับหนึ่งเม็ดพี่ใส่มาดิ เดี๋ยวจัดเป็นชุดๆให้อืม นะครับ <laughs> นี่คือการจัดยาหนึ่งสองสามสี่ห้า หกคนต้องหกชุด หกชุดหกชุดผมด้วยไง อ่ะนะครับตอนนี้ก็ผมก็แบ่งยาให้ทีมงานนะครับ เดี๋ยวมันหมดก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันหมดเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันต่อ นะ ขาดกี่เม็ดพี่จุน นู่นนู่นเอามานู่นอีกเม็ดนึง แผงนึงมันมีห้าเม็ดพี่ นะครับที่นี่มีอยู่หกคนเนาะ หกคนที่ป่วยอยู่นะครับ แต่ว่าที่เห็นเดินไปเดินมาเนี่ยเป็นช่างเที่ยวมาทำนะครับเที่ยวมาก็คือพวกลูกผมแหละแล้วก็มีทีมช่างสีวันนี้ทีมช่างสีเข้ามาด้วย
มีไหมเม็ดหนึ่ง
ไม่หมดแล้วหมดแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้า หกครบนะ ก็เหมือนพี่น้องกันเนาะเราทำงานเราอยู่ด้วยกันนะครับทีมงานอยู่ด้วยกันมาหลายปีก็เหมือนญาติพี่น้องกันนะครับในเมื่อ ถึงเวลามันเจ็บป่วยนะครับ มีไสยศาสตร์หรือเปล่า มีมีเขาเรียกว่าอะไรพี่จุนมีคนเข้ามาคอมเมนต์ เขาบอกว่าเราป่วยเราป่วยกันทีเนี่ยยี่สิบคนเลยถึงไหมเกือบยี่ยี่สิบคนเลยมั้งรวมทั้งที่บ้านด้วยเขาบอกว่าให้ดูดีๆเขาบอกมันเกี่ยวกับไสยศาสตร์หรือเปล่าเราไปทำอะไรผิดหรือเปล่า จริงๆแล้วมันมันป่วยไหมเหรอ <laughs> มันจริงๆแล้วมันมันไข้นะครับเป็นไข้ไข้หวัดใหญ่ซึ่งคนที่ติดที่แรกก็คือลูกชายผม แต่เผอิญมันติดมันมันเขาเรียกว่า มันติดทีมันติดกันหมดเลยเกือบยี่สิบคน แล้ว มันก็เหมือนคนที่เขาแบบคนที่เขาเชื่อเรื่องนี้เนาะ
อืม
เชื่อเรื่องไสยศาสตร์อะไรแบบนี้ครับ ก็ค่อนข้างที่จะ นั่นแหละ ผมก็ผมยังเขวเลยนะเพราะผมก็เชื่อเรื่องนี้ เชื่อ แต่ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เชื่อแต่ไม่ลบหลู่ก็เชื่อนั่นแหละเนาะเพียงแต่ว่าอาการแบบนี้มันมันป่วยฮะดูสภาพ
เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
ต้องเจอหมอปลาแล้วแบบนี้พี่จุนสภาพพี่จุน <laughs> เอามาไอ้
แซ่บ
มิ้งมาก่อนเลย เร็วๆเดี๋ยวมันจะละลายก่อนเดี๋ยวมามาก่อนเลย เดี๋ยวพี่วันนี้พี่ไปเอาใหม่ ลองดูได้กินถูกกันไหมกินไปเลยไม่ต้องกลัว
มันไม่เป็นอะไรแล้วล่ะแต่
ทำไมไม่เหมือนกันอ่ะ
เพียงแต่ว่า
สองเม็ดไงต้องเหมือนกันหมดไง
แต่ว่ามัน
เอาเลยกระดุบกุ๊บ
คันเนื้อคันตัว
กุ๊บอย่าอย่าท้อเลยกุ๊บ
กิน กินอิ่มแทนข้าวเลยเนี่ย กินคำเลย
พี่จุนเอายังพี่จุนเอาเลย
กินแล้วกินแล้ว
สีแดงมา
ดูยา
เอา
โอ้ตายกูกิน
นั่นครับ
เป็นสองขวด
ผมจะแบ่งให้หนัง
เอาเลยนะตามนั้นจัดไปให้แล้วถูกต้องแล้ว
เดี๋ยวผมทีทีเดียวไม่ลง หลายพวกโอ้ดู โคตรพ่อโคตรแม่ยาดู ตายชิบหายตายเพราะกินยานี่แหละมันไม่ได้ป่วยตายหรอก
แซบมาแซบ แซบ มา มา
ว่ามันจะรอดคนหนึ่งก็ไม่รอดเขา
เออพี่จุดอะไรแซ่บ มาครับมา
โอ้ย ตายกู
นึกว่า
นี่
นึกว่ารอดคนหนึ่งได้แสบได้ถึงจะออกจากห้องนะวะ ไม่ออกจริงๆนอนสมเลยบอกเดี๋ยวติดนะอย่าออกจากห้องนะวะ
พรุ่งนี้ถ้าไหวพี่ก็ทำบันไดกับเคาน์เตอร์นะพี่นะ ให้แซบแยกบันไดแยกกระเบื้องออกอย่างเดียวพี่ก็ต่อบันไดกับไอ้นี่เลย
อืม
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์บันไดเคาน์เตอร์ก็ออก
ก่อได้ไหมนั่น
ก่อขาขึ้นมาลองดูแล้ว
ไม่ไม่บันไดบันไดอะ
ขามีนดู
เราเรา เราก่อเอาอิฐไอ้อิฐบล็อกก่อได้ไหม
ใช่
ก่อก่อไหม
อ๋อบันไดนะไม่มีแบบกระดานแล้วก็มีเนี่ย
ไม่เราแต่มันพอก่อได้ไหมล่ะ
เอากระดานด้วยว่ะพี่เอากระดานด้วยว่ะ
เอาแบบเลยนะ
อ่ะต่อไป ใครอ่ะ ต้องกินข้าวอยู่
เรือไอเดียครับอัน
ผมจะฉีดจริงๆแล้วผมฉีดยามาแล้วเนาะ ฉีดยามาแล้วหนึ่งเข็มแต่ว่า เราก็อยากให้มันมันซวง มันซวงไปว่าอะไรนะ
สวย สาง
มันส่างมันหายมันดีขึ้นว่างั้นเถอะ
คนเนี้ย
อ่ะ นะครับ จะทำไงได้เนาะในเมื่อมันเป็นแล้ว อันนี้หมดนะ อันนี้จะแดงว่าจะซื้อยาอะไรนะ
แก้ย่อ
ไปจะไปร้านยาเนี่ย
ยาแก้ยอกมันกินเพราะว่ามันท่านมันเข้าตัวกินแล้วมัน
เนี่ยกินกินนี่เข้าไปแล้วจะดีขึ้นแล้วละ อ่ะนะครับ ก็ด้วยอาชีพครับเนาะสำหรับหลังเนี้ยหลายๆท่านรู้อยู่เนาะว่าผมรับเหมาสร้างบ้านรับเหมาก่อสร้างว่างั้นเถอะนะครับส่วนไซต์เนี้ยเป็นงานรีโนเวทนะครับที่ หลายๆท่านเข้าใจว่าไสยศาสตร์หรือเปล่าโดนของหรือเปล่าอะไรแบบนี้เนาะที่ทำไมถึงป่วยพร้อมกันจริงๆแล้วเนี่ยด้วยการด้วยความที่ เขาเรียกว่าคนมันจะป่วยเนาะนะครับแล้วนะครับตอนนี้มันมันมันก็ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่ครอบครัวผมไม่ใช่แค่ในในในกลุ่มของผมนะครับที่ ติด ไข้หวัดใหญ่ เป็นโรคเป็นไข้หวัดใหญ่ว่างั้นเถอะซึ่งคนที่เอามาติดก็คือลูกชายผมนั่นเองนะฮะ หลายๆเขาเรียกว่าหลายๆหลายๆพื้นที่นะครับหลายๆพื้นที่ก็มีเข้ามาคอมเมนต์กันเนาะไม่ว่าจะเป็นใน TikTok ก็ดีเวลาผมโพสต์อะไรออกไปเขาก็จะเข้ามาคอมเมนต์กันเขาก็เป็นการมันก็ทั่วไปนะครับ เนื่องเนื่องจากน่าจะเป็นช่วงเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะโอชิน
ครับ
ช่วงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะที่โรคระบาดหนักเราติดอะไร
อากาศ อากาศเปลี่ยน
อากาศมันเปลี่ยนนะครับจริงๆแล้วเราก็อย่าไปไปมองตรงนั้นเลยที่ว่าเออมันเกี่ยวกับไสยศาสตร์ไหมสิ่งที่เรามองไม่เห็นไหม อ่าผีทำไหมอะไรไหมอะไรแบบนี้ผมก็ไม่อยากให้คิดแบบนั้นนะครับจริงๆแล้วคนมันจะป่วยเนาะนะฮะซึ่ง มันก็ไม่ได้ป่วยแค่เฉพาะแค่แค่ชุดผมตรงนี้เนาะนครปฐมก็เป็นนะฮะนครปฐม นะครับแล้วก็ ช่างฝ้าผมอีกนะครับที่ไปดูงานกันนครปฐมก็เป็นก็ติดจากผมนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ขอออกตัวไว้ก่อนเนาะว่าจริงๆแล้วมันมันไม่ใช่หรอกมันไม่ใช่เกี่ยวกับภูตผีปีศาจอะไรหรอกมันเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บนี่แหละนะครับ ก็ติดคนคนเป็นเนาะคนคนที่หนึ่งเป็นที่สองเป็นติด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 ก็ประมาณนั้นก็คือคล้ายๆว่ามันเป็นโรคติดต่อ ชนิดหนึ่งนะครับอ่ะนะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องเอ่อฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับคลิปเนี้ยที่ผมทำเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่มีสาระอะไรหรอกเพียงแต่ว่า มีคนเข้ามาคอมเมนต์อะไรแบบนี้เนาะและอีกอย่างหนึ่งก็ป่วยหลายวันไม่ได้ทำคลิปเลยไม่มีคลิปลงเลยว่างั้นเถอะ ก็เลยถือโอกาสเอาตรงนี้เอาเขาเรียกว่าเอาโอกาสเอาวิกฤตเป็นโอกาสหรือเปล่าไม่รู้นะนะครับ ฟังเสียงก็ได้รู้อยู่เนาะตอนนี้ผมก็ยังนั่นแหละครับมันยังก็ยังไม่หายดีไม่หายเลยแหละนะครับเพิ่งจะฉีดยามานะครับหลังจากที่นอนซมหลายวัน หนึ่งเลยผมเป็นคนอย่างนี้ฮะ ผมมีประกันนะครับประกันสุขภาพนะครับปีนึงก็หลายหมื่นที่ผมที่ผมต้องจ่ายนะครับ เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าผมไม่กล้าที่จะไป เอ่อไปรักษานะครับโรงพยาบาลเอกชน เพราะว่าผมเห็นส่วนใหญ่เนี่ยแอดมิดอย่างเดียวเลยเนาะเจ็บปวดนิดหน่อยไปถึงโรงพยาบาลก็ เขาเรียกว่า admit หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะพี่จุน admit ในที่นี้ก็หมายถึงให้นอนพักเนอะนอนพักผ่อนที่โรงพยาบาลว่างั้นแหละให้ให้นอนค้างว่างั้นเถอะ แต่ผมเป็นคนกลัวผีผมเลยไม่ยอมนะครับไม่ยอมที่จะไปรักษาใช้สิทธิ์ตรงนี้เลยแต่เสียตังค์ทุกปีนะปีนึงหลายหมื่นเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเราเป็นคนกลัวผีผมเลยไม่ไปรักษาเกี่ยวกับ ประกันที่ผมทำไว้นะครับประกันสุขภาพ นะครับตั้งแต่โควิดแล้วนะฮะ <laughs> โควิดที่ไปไปโรงพยาบาลนะครับเพียงแต่ว่าไปตรวจให้มันแน่ใจว่าเออเราติดนะโอเคเราเป็นเรากลับบ้านเลยรักษาที่บ้านผมไม่เคย ไปรักษาที่โรงพยาบาล ไม่ว่าไม่ว่าจะจะโรงพยาบาลไหนก็แล้วแต่นะครับผมเป็นคนกลัวผีนะฮะ เคยครั้งหนึ่งนะครับเคยครั้งหนึ่งสมัยสมัยเนี่ยที่ผมอ้วนขึ้นมาดูหน้าผมนะฮะตรงนี้จะเป็นแผลเป็นนะครับตั้งแต่สมัย รถคว่ำเนาะนะฮะตั้งแต่ตอนรถคว่ำรถมอเตอร์ไซค์คว่ำสมัยนั้นก็ได้เข้าโรงพยาบาลโดยที่ไม่ตั้งใจว่างั้นเถอะ ก็นอนโรงพยาบาลคืนหนึ่ง นะครับผมปรากฏว่านอนกับคนตาย ไอ้เตียงติดกันดันตายอะไรประมาณนั้นน่ะนั่นแหละยิ่งกลัวไหนยิ่งกลัวหนักใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยไม่กล้าที่จะไปรักษาตัวว่างั้นเถอะเต็มที่ก็เข้าคลินิก ยอมเสียเงินหน่อยเข้าคลินิก คลินิกเขาไม่ให้นอนเรานอนอยู่แล้วนะครับ ก็เต็มที่ฉีดยาเสร็จตรวจเสร็จก็กลับบ้านแค่นั้นเองนะครับอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสุดท้ายนี้เนาะก็อย่าลืมนะครับบ้านนี้ดีชาแนลนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปกดกระดิ่งด้วยเนาะนะครับแล้วก็ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ผม เปิดบริษัทรับเหมาสร้างบ้านอยู่เนาะก็บริษัทบ้านนี้ดีสถาปนิกและก่อสร้างจำกัดนะครับท่านใดที่สนใจที่จะสร้างบ้านรีโนเวทบ้านนะครับต่อเติมอาคารสร้างอาคารสร้างตึก โกดังโรงงานนะครับหรือว่าในด้านงานก่อสร้างผมรับหมดถ้าผมได้ราคาเนาะนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางอีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อก็คือ TikTok นะครับ พี พี ซี สองห้าสองศูนย์ ก็อย่าลืมนะครับ มีอะไรก็หน้าโปรไฟล์ผมทุกแพลตฟอร์มในโซเชียลต่างๆก็ผมก็จะมีเบอร์โทรอยู่เนาะมีอะไรก็ โทรเข้ามาปรึกษากันได้นะครับไม่ว่าจะสร้างบ้านก็ดีหรือว่า ปรึกษาเรื่องก่อสร้าง อันไหนที่ผมรู้ผมตอบนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ